1,199,000 บาท BMW X5 sDrive 25D ดีเซลสุดประหยัด SUV ที่สุดหรูหรานะครับ บอกเลยว่าคันนี้ท่านใดอยากได้ SUV ไซส์ใหญ่ค่ายกังหันฟ้าขาวนะครับ จากเยอรมัน บอกเลยว่าคันนี้ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ X5 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะรุ่น Pure นะฮะรุ่น Pure เครื่องยนต์บล็อกนี้ประหยัดมากๆครับอ่ะดู body โครงสร้างก่อน กระจังหน้านะครับ F15 รุ่นนี้กระจังหน้าไฟหน้า นะใหญ่บึกบึน จมูกสวยงามมากนะครับสำหรับ X5 คันนี้นะสุดยอดสมรรถนะขวัญใจนักเดินทาง เดี๋ยวผมจะพาดูที่ห้องเครื่องยนต์ นะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็น ร็อก ดีเซล twin turbo 231 แรงม้า เกียร์ Auto 8 speed นะครับข้อดีของเขาคือประหยัดน้ำมัน นะครับ เครื่องยนต์ B47 นะครับรหัสของเขา นะคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะเพราะฉะนั้นเองท่านใดหารุ่นนี้อยู่สวยๆเดิมๆอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้สวยมากๆรถเพื่อนผมเองนะมาเปลี่ยนเอาแลนด์ครูเซอร์พราโดเปลี่ยนสไตล์นะครับ แม็กนะฮะเป็นแม็ก two-tone นะสีเทาแล้วก็สีเงิน แม็กขอบ 19 นะครับ 255 50 19 นิ่มนวลครับเพราะซีรีส์55 ห้องโดยสารนะถือว่า พี่แม็กเดินมาครับห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางสบายนะฮะเบาะไฟฟ้า นะครับเบาะไฟฟ้าสีน้ำตาลนะฮะจอทุกอย่างให้มาครบนะบอกได้เลยว่า ท่านใดที่ชอบ SUV ไซส์ใหญ่ นะเหมาะสำหรับการเดินทางเหมาะสำหรับรถครอบครัว และก็สุดประหยัดน้ำมัน X5 คันนี้ตอบโจทย์การใช้งานของท่านอย่างแน่นอน นะครับที่สำคัญนะประหยัดจากรถใหม่เยอะมากๆนะครับประหยัดจากรถใหม่เยอะมากๆนะฮะเบาะหน้าเบาะหลังสีน้ำตาลสวยงามลงตัวดูดีนะครับมีแผ่นปิดด้านหลังนะครับเวลาเราใส่ของก็สามารถปิดได้นะครับ เดิมทั้งฝากระโปรงไฟฟ้านะครับด้านหลังเดิมทั้งหน้าเดิมทั้งหลังน็อตไม่ขยับเนี่ยพี่แม็กชอบที่ถ้อยเสียนะดูถ้อยเสียเขาสิสองข้างเลยนะ ถ้อยเสียสปอร์ตเลยฮะ ถ้อยเสีย สีดำด้านข้างนะครับ sDrive 25D เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดสุดยอดสมรรถนะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ 200 กว่าแรงม้าเทอร์โบคู่ ขับสนุกประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับ ราคาสุดเร้าใจด้วยนะครับ เพราะราคาคันนี้ขายแค่ 1,199,000 บาท 1.2 ล้านมีทอน สนใจอยากเป็นเจ้าของโทรคุยกับผม 084-777-6699 อยู่ที่ไหนทั่วประเทศ มาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ หรืออยากให้เราส่งเลยที่บ้าน รับประกันความสวย รับประกันความพอใจนะ สามารถ add ไลน์ผมได้จาก เบอร์ที่แจ้งหรือ ID Line นะครับ ID Line @ มงคลคาแต่ก่อนไลน์เต็มนะฮะไลน์เต็ม แต่ตอนนี้มีไลน์ Official แล้ว @ นะฮะมงคลคานะครับส่งตำหนิส่งรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมให้ดู แต่บอกว่าคันนี้สวยมากทั้ง body โครงสร้างตัวถังภายนอกภายใน เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ พร้อมเดินทางนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆรถเพื่อนผมเองมาจากพิษณุโลก สนใจอยากเป็นเจ้าของโทรคุยกับผมนะ 084 777 6699 ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามมีรถเข้าใหม่ จะมารีวิวให้ดูในทุกๆวัน ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามสวัสดีครับ